สวัสดีครับพบกับครูแม็กและวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับรายการ Aksorn Learn หลังจากที่เราทราบแล้วนะครับว่าไฟฟ้าที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือเรื่องของประจุลบประจุบวกนะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อมีการขัดถูนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มพูดถึงประจุไฟฟ้าที่มีการเคลื่อนที่ผ่านตัวนำผ่านวัสดุต่างๆนะครับมันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับแน่นอนครับคำคำนี้เนี่ยเราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับระวังไฟดูดนะ นั่นก็คือมีกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับและตอนหลังเนี่ยจะมาดูด้วยว่ามันสามารถเกิดอันตรายได้อย่างไรรวมถึงสิ่งสำคัญสุดๆของวันนี้เลยก็คือเราจะมาทำความรู้จักวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าใจการทำงานของวงจรไฟฟ้าแบบยากๆนะครับเราควรต้องมาทำความเข้าใจวงจรไฟฟ้าที่ง่ายที่สุดนะครับและครูแม็กขอแนะนำนี่เลยครับไฟฉายนะครับไฟฉายเฉยๆนะครับไม่ใช่ไฟฉายขยายส่วนของโดเรมอนนะครับโอเคครับสมมุติว่าพวกเรานะครับโอ้ต้องการแบบพกไฟฉายติดตัวเอาไว้นะครับเผื่อต้องไปเดินทางในที่มืดติดเอาไว้ในรถยนต์เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับหรือว่าในบ้านก็ตามนะครับเพื่อป้องกันในเพื่อ ใช้งานในตอนที่ไฟดับนะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะใช้ไฟฉายเราไปซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเลยคิดว่าไฟฉายเปิดติดไหมครับไฟฉายก็ไม่สามารถเปิดติดได้ครับนั่นหมายความว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะปล่อยพลังงานแสงหรือปล่อยพลังงานอื่นๆออกมาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีแหล่งจ่ายพลังงานครับถ้าเกิดจะเทียบกับตัวคนนะครับเราจะวิ่งได้พูดได้ขยับได้นั่งเรียนได้เราต้องทานอาหารมาก่อนใช่ไหมถ้าวันไหนนะครับเราไม่ทานอาหารเช้ามาเนี่ยเวลาเรียนก็จะแบบยังไงเอ่ยอ๋อมึนมึนเบอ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 มึนมึนแล้วถ้าเกิดเราไม่ทานอาหารและน้ำเป็นระยะเวลายาวนานมากๆเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนะครับทำงานใดๆได้เลยนะครับนั่นก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไฟฉายที่ยังไม่มีแหล่งจ่ายพลังงานเนี่ยก็เหมือนกับไฟฉายที่ตายนั่นเองนะครับดังนั้นเราอยากให้ไฟฉายนี้คืนชีพเราต้องหาแหล่งพลังงานให้ไฟฉายนี้นั่นก็คือ ถ่านไฟฉายนั่นเองนะครับเราก็สามารถไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็ไปตรงเคาน์เตอร์เลยจะมีถ่านไฟฉายขายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายขนาดต่างๆนะครับ 1.5 โวลต์ 2 โวลต์ 3 โวลต์ แบตเตอรี่เป็นต้นนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าถ่านชาร์จก็ได้นะครับใช้หมดแล้วก็ชาร์จใหม่นะครับเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับหรือนะครับเราอาจจะใช้นี่เลยครับแผงโซลาร์เซลล์หรือก็คือเซลล์สุริยะซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับหรือนะครับโอ้โหมีเยอะแยะมากมายครับไม่มีเซลล์สุริยะไม่มีถ่านไฟฉายแต่เรามีนี่เลยฮะเรามีไดนาโมนะครับอันนี้ไม่ใช่ไดนาไมต์นะครับไดนาไมต์นั่นระเบิดโอเคป่ะอันนี้เรียกว่าไดนาโมครับไดนาโมเนี่ยคือสิ่งที่จะเปลี่ยนพลังงานของเรา ร่างกายเราใช้พลังงานแล้วพลังงานนี้จะกลายเป็นการหมุนของไดนาโมครับแล้วการหมุนนี้ก็จะไปทำให้เกิดไฟฟ้านั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับที่อยากให้ทราบก็คือบางครั้งเราต้องการจะปั่นไดนาโมครับแต่เราไม่อยากเอามือปั่นเองและเราก็ไม่อยากจะใช้เท้าปั่นนะครับเราก็สามารถซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงครับมาเติมลงไปในเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องยนต์มาปั่นไฟฟ้าให้เกิดพลังงานแรงเคลื่อนไฟฟ้าได้นั่นเองครับย้อนกลับมาที่ไฟฉายครับไฟฉายของเราเนี่ยจัดเป็นสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองครับต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบอื่นถ้าเป็นไฟฉายก็คือเปลี่ยนให้เป็นพลังงานแสงนั่นเองแล้วก็จะมีพลังงานความร้อนออกมาด้วยนิดหนึ่งนะครับไม่เชื่อลองจับดูหน้าไฟฉายร้อนไหม ร้อนๆโอเคไหมครับสรุปครับว่าสาเหตุที่เราซื้อไฟฉายมาแล้วเราไม่สามารถใช้ได้ทันทีเป็นเพราะยังไม่มีแหล่งจ่ายไฟนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วไฟฉายเนี่ยเราคงไม่ต้องถึงขั้นนะครับไปซื้อน้ำมันมาเติมนะครับเราก็เพียงแค่ ซื้อถ่านไฟฉายนั่นเองครับสรุปครับเราสามารถใช้เลยได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้นั่นเองครับก็คือไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้ครับเพราะว่าไฟฉายเนี่ยจัดเป็นอะไรเอ่ยจัดเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับซึ่งต้องการแหล่งพลังงานครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็ตอบว่าเพราะต้องการครับ ต้องการแหล่งพลังงานครับไม่มีแหล่งพลังงานเนี่ยไม่ได้เลยนะครับต้องการแหล่งพลังงาน นะครับโอเค แบบนี้ได้นะครับแล้วแหล่งพลังงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่ง่ายสุดเลยก็คืออะไรนะครับก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองครับ ถ่านไฟ ฉายแหม นะครับโอเคนะครับทีนี้ถ่านไฟฉายเนี่ยไม่ได้ใช้แค่กับไฟฉายอย่างเดียวนะครับเพียงแต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นแรกๆนะครับที่คนไทยนะครับใส่ถ่านเวลาใช้งานเนี่ยมันคือไฟฉายโอเคไหมเราก็เลยเรียกว่าเป็นถ่านไฟฉายถ่านไฟฉายมาตลอดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะครับมันใช้กับได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเครื่องคิดเลขนะครับที่โกนหนวดนะครับหรือแม้กระทั่งไมโครโฟนก็ยังต้องใช้ถ่านไฟฉายนะครับทำไมถึงไม่เรียกว่าถ่านไมโครโฟนก็เพราะว่า เราใช้กับไฟฉายเป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่คนไทยเราใช้กันนะครับโอเคถ่านไฟฉายนะครับต่อมานะครับเราก็จะพบว่าเอ๊ะพี่แม็กครับเราเคยไปที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยบางครั้งถ่านไฟฉายของเราเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับมีจุก2จุกนะครับแต่ว่า2จุกนี้ก็จะหน้าตาต่างกันอันนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าแบตเตอรี่นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วคือความหมายเดียวกันเลยครับแต่ว่ามันอยู่ในรูปร่างคนละแบบกันคนไทยของเราก็เลยนะครับเรียกอันนึงว่าถ่านไฟฉายและอีกอันนึงว่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ นะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะครับทีนี้ไฟฉายของเราก็พร้อมที่จะทำงานแล้วเพราะว่ามีดวงไฟแล้วก็มีถ่านไฟฉายนะครับโอเคทีนี้นะครับเราก็เลยมาดูสรุปการทำงานของไฟฉายครับไฟฉายเนี่ยมีหลอดไฟนะครับแล้วก็จะมีถ่านไฟฉายและการที่นะครับถ่านไฟฉายจะสามารถส่งพลังงานเนี่ยไปให้กับหลอดไฟได้เนี่ยนะครับในรูปของกระแสไฟฟ้าจะต้องมีสายไฟนะครับเพื่อเป็นเส้นทางการเคลื่อนที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้านั่นเองครับกระแส ไฟฟ้าโอเคไหมครับทีนี้แต่ว่าพี่แม็กครับจริงๆแล้วไฟฉายของผมมันไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาแบบในรูปนี้เลยนะครับในรูปนี้มันคือดวงไฟ1ดวงแล้วก็มีถ่านไฟฉายเราก็เอาดวงไฟดวงนี้แหละครับมาไว้ในอุปกรณ์ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับไฟฉายของเราโดยเราก็จะใส่ถ่านแบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ครับซึ่งก็จะมีนะครับโลหะทำหน้าที่นะครับเป็นอะไรเอ่ยโลหะเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวนะครับนำกระแสไฟฟ้าโดยตอนนี้นะครับครูพี่แม็กเนี่ยขอแบ่งสายไฟออกเป็น2สีครับ สายไฟเส้นแรกคือสายไฟสีน้ำเงินนะครับซึ่งทำหน้าที่เชื่อมขั้วบวกเข้ากับหลอดไฟนะครับเชื่อมขั้วบวกเข้ากับหลอดไฟนี่เส้นนี้เห็นไหมและสายไฟอีกเส้นหนึ่งเป็นสายไฟสีเขียวอ่อนนะครับให้มันเป็นสีเขียวอ่อนนะครับโอเคปึ๊บสีเขียวอ่อนนะครับซึ่งสายไฟเส้นนี้ก็ทำหน้าที่เชื่อมอะไรเอ่ยเชื่อมนะครับไฟ กับแบตเตอรี่นะครับที่ขั้วลบนั่นเองนะครับเพราะนี้ก็คือไฟฉายที่อยู่ในนะครับรูปทรงที่เราคุ้นเคยกันดีส่วนตัวนี้ก็คือเป็นนะครับวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆซึ่งนะครับก็ทำให้เกิดแสงไฟได้เหมือนกันดังนั้นในตอนนี้เราจึงสรุปว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายที่สุดนะครับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายที่สุดต้องประกอบไปด้วยนะครับหลอดไฟนะครับกี่ดวงก็ได้2ดวง3ดวงว่ากันไปนะครับต่อมาก็เป็นนะครับแหล่งจ่ายไฟแหล่งจ่ายพลังงานซึ่งก็อยู่ในรูปของถ่านไฟฉายแล้วก็ต้องมีนะครับสายไฟซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าไปสู่อุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเองครับมี3อย่างนี้แล้วไฟติดชัวร์ใช่หรือไม่ใช่มาดูเลยครับ ปัญหาต่อมาก็คือเมื่อเราซื้อไฟฉายมานะครับภายในเนี่ยประกอบไปด้วยสายไฟหลอดไฟเท่านั้นหากต้องการจะให้ไฟฉายติดทำงานได้ต้องใส่นะครับถ่านไฟฉายเข้าไปเพื่อเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าทำให้มีกระแสไฟฟ้าในวงจรแต่บางครั้งครับเมื่อใส่ถ่านไฟฉายเข้าไปแล้วแต่ไฟฉายก็ยังไม่ติดนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับมาลองนึกภาพกันดีกว่าครับหมุนหมุนหมุนปูใส่ถ่านปั๊บหมุนหมุนหมุนปิดเอ้าไฟฉายไม่ติดนั่นเป็นเพราะว่าโอ้โหนะครับทำไมขี้ลืมขนาดนี้ครับเนี่ยเราลืมกดอะไรเอ่ยลืมกดสวิตช์นั่นเองนะครับโดยสวิตช์ของไฟฉายที่เราเคยเห็นก็อาจจะมีหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรืออาจจะเป็นกดปุ่มขึ้นกดปุ่มลงก็ได้นั่นเองนะครับเพราะนี้ก็คือนะครับเราลืมอะไรรู้ไหมเราลืมกดสวิตช์ให้เป็นวงจรเปิดใครตอบว่ากดสวิตช์ให้เป็นวงจรเปิดเป็นคำตอบที่ตึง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 ออดนะครับถ้าเรากดสวิตช์แล้ววงจรเปิดนั่นหมายความว่าวงจรของเราเนี่ย ไม่ครบวงจรครับกระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลได้นะครับกระแสไฟฟ้าเมื่อไหลออกจากขั้วบวกของถ่านไฟฉายแล้วจะต้องมีเส้นลวดตัวนำนะครับพากลับมาให้ถึงขั้วลบของถ่านไฟฉายถ้ามาไม่ถึงขั้วลบหรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งของวงจรขาดไปนะครับแบบนี้กระแสไฟฟ้าจะไม่ออกตั้งแต่เริ่มต้นเลยจะไม่ออกจากขั้วบวกตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่ว่าออกจากขั้วบวกแล้วผ่านหลอดไฟแล้วไปรอตรงจุดที่สายไฟขาดไม่ครับไม่มีกระแสไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเราเรียกว่าวงจรเปิดดังนั้นการที่เราจะทำให้ไฟฉายของเรานั้นทำงานได้ต้องทำให้เป็นวงจรปิดนะครับวงจรปิดก็คือกระแสไฟฟ้าต้องสามารถผ่านตัวนำนะครับตั้งแต่ออกจากขั้วบวก จนเข้ามาที่ขั้วลบให้ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเป็นเพราะเหตุใดคำตอบก็คือเราอาจจะลืมนะครับลืมกดสวิตช์นั่นเองครับลืมกดสวิตช์นั่นเองครับแต่ต้องกดให้เป็นวงจรเลยนะเป็นวงจรปิดนะครับเมื่อวงจรปิดครบวงจรปุ๊บนะครับไฟฉายของเราก็จะติดหรือก็คือเปิดออกมานั่นเองนะครับโอเคนี่คือรูปร่างหน้าตาของสวิตช์นะครับทุกคนสังเกตว่าเราเนี่ยถ้ามีกระแสไฟฟ้าออกจากขั้วบวก กระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าออกมาถึงตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะเคลื่อนที่กระโดดข้ามมาถึงหลอดไฟได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยสวิตช์ของเรานะครับใช้ตัวย่อเป็นตัว S นั่นเองนะครับสวิตช์ของเราเนี่ยมันถูกยกขึ้นครับมันถูกยกขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีกระแสไฟฟ้าออกมาแล้วรอตรงนี้นะครับต้องทำความเข้าใจนะไม่ได้มีกระแสไฟฟ้าแล้วออกมารออยู่ตรงสวิตช์ไม่มีเลยไม่มีกระแสไฟฟ้าเลยนะครับเพราะไม่มีกระแสไฟฟ้าคือแบบนี้ครับเราเรียกว่าวงจรเปิดนะครับมาเขียนกันลงไปวงจรเปิด นี่คือวงจร เปิดนะครับหรือเราอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไม่ครบวงจรก็ได้ครับไม่ ครบ วงจรนะครับหลอดไฟของเราก็จะต้องไม่ติดหรือก็คือดับนั่นเองครับเราจะใช้คำพูดไหนก็ได้ครับไม่ติดหรือดับหรือเรียกว่าปิดยังได้เลยปิดไฟโอเคนะครับปิดไฟ ทีนี้นะครับแล้วเราจะทำยังไงดีครับตอนนี้เนี่ยมันก็พร้อมแล้วผมอยากให้หลอดไฟติดมากๆเลยครับง่ายมากๆครับในเมื่อพร้อมถึงขนาดนี้แล้วเราก็จะไปสับสวิตช์ลงมาแต่ทุกคนครับระวังนะครับกระแสไฟฟ้านั้นนะครับสามารถเคลื่อนที่เข้ามาในตัวเราได้ด้วยนะครับดังนั้นเราต้องจับบริเวณที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถจะผ่านมาถึงตัวเราได้ซึ่งถ้าเกิดเรามองในรูปนี้ส่วนใดกันเอ่ยที่ทำหน้าที่นะครับป้องกันเราจากกระแสไฟฟ้า ส่วนนั้นก็คือบริเวณที่จับตรงนี้ครับซึ่งทำมาจากสิ่งที่เรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะครับสิ่งที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้าส่วนบริเวณที่จับตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้วัสดุนะครับที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ใช่ตัวนำก็ต้องเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองครับ ฉนวนไฟฟ้าฉนวนไฟฟ้ามีอะไรบ้างครับก็เป็นพวกพลาสติกไม้นะครับยางเป็นต้นที่ไม่ใช่โลหะโอเคนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องนี้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับในครั้งต่อไปยังไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งนี้เรามาลองสับกันลงดูเลยกว่าสับเลยมาปั๊บพอสับแบบนี้ปุ๊บกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า วิ่งออกมาแล้วครับแล้วก็ผ่านสวิตช์ทำให้หลอดไฟติดแล้วก็เข้ามาที่ขั้วลบครับกระแสไฟฟ้าของเรานะครับจะวิ่งออกมาทันทีเลยนะครับ แล้วผ่านหลอดไฟไฟก็ติดปิ้งนะครับเพราะตอนนี้เราพบว่าวงจรขอเป็นวงจรปิดนะครับเป็นวงจรปิดโอ้บางคนสับสนจังเลยครูแม็กนะครับทำไมมันก็ปิดแต่มันก็เปิดคืออย่างนี้ครับคำว่าปิดเปิดเนี่ยในบริบทชีวิตประจำวันของเรานะครับกับการพูดถึงวงจรเนี่ยมันใช้คนละแบบกันนะครับเปิดไฟต้องทำให้วงจรปิดไฟถึงจะติดได้ปิดไฟต้องทำให้วงจรเปิดนะครับหลอดไฟของเราถึงจะดับนั่นเองนะครับพยายามไปลองเรียบเรียงความคิดตรงนี้ดีๆนะครับตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าวงจรเปิดครับ วงจรเปิดครับ หรือก็คือครบวงจรนั่นเองครับ ครบวงจรนะครับแบบนี้กระแสไฟฟ้าก็จะออกมาแล้วหลอดไฟของเราก็จะติดครับ ก็คือจะติดทำงานได้นั่นเองนะครับทีนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นความรู้รอบตัวนะครับทำไมหลอดไฟถึงสามารถสร้างแสงออกมาได้นะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดที่ถูกขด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 อยู่ในหลอดไฟนะครับเราพบว่ามันจะเกิดความร้อนและก็เกิดแสงสว่างออกมานะครับเพราะมันร้อนจีนะครับโลหะที่ร้อนจีเลยเนี่ยนะครับก็จะปลดปล่อยแสงออกมานั่นเองนะครับโอเคไปกันต่อเลย เหตุใดจึงไม่สามารถใช้ถ่านไฟฉายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆที่มีขนาดใหญ่ให้ทำงานได้นะครับและเรามีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับก็อันนี้ก็นะครับง่ายๆเลยนะครับทำไมเราถึงใช้ถ่านไฟฉายกับเครื่องคิดเลขได้เราใช้ถ่านไฟฉายกับไฟฉายได้แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ถ่านไฟฉายกับคอมพิวเตอร์เราไม่ใช้ถ่านไฟฉายกับตู้เย็นนะฮะคำตอบที่ง่ายมากนั่นก็คือพลังงานนะครับและก็กำลังไฟฟ้าของถ่านไฟฉายเนี่ยไม่พอถ้าเกิดจะให้ครูพี่แม็กพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับคนแหละครับถ่านไฟฉายเนี่ยเหมือนกับคนตัวเล็กๆซึ่งสามารถทำงานที่ไม่หนักหนาได้ครับผมแต่ถ้าเกิดต้องการจะทำงานหนักๆเนี่ยเราต้องใช้คนที่มีกำลังร่างกายแข็งแรงถูกต้องไหมนะครับเพราะก็นั่นเองครับเราจึงไม่สามารถนำถ่านไฟฉายมาใช้กับตู้เย็นได้ตู้เย็นทีวีพัดลมนะครับแอร์นะครับคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยจะต้องต่อกับแหล่งจ่ายไฟซึ่งนะครับต่อมาจากเสาไฟหน้าบ้านและเสาไฟหน้าบ้านก็รับมาจากนะครับส่วนจ่ายไฟย่อยๆในพื้นที่ที่เราอยู่ซึ่งก็ถูกส่งพลังงานไฟฟ้ามาจากโรงงานไฟฟ้านั่นเองครับนะครับซึ่งมันก็จะมีกำลังเยอะมีพลังงานเนี่ยอัดเข้ามานะครับทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเราไม่สามารถใช้ถ่านไฟฉายนะครับกับอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้นั่นก็คือกำลังพลังงานของไฟฟ้าไม่พอแต่ว่าในระดับประถมของเรานะครับอาจจะใช้คำนี้ครับความต่างศักย์ครับ ความ ต่าง ศักย์ ไฟฟ้า ไม่เพียงพอครับ ไม่เพียงพอ ไม่เชื่อก็ลองไปสังเกตดูที่บริเวณฐานไฟฉายของเรานะครับ ทั้ง AA แล้วก็ 3A ที่พวกน้องเคยใช้กันนะครับ มันจะอยู่ที่ 1.5 โวลต์ 3 โวลต์ เป็นต้นนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราต้องใช้นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วกับอุปกรณ์ต่างๆในบ้านเนี่ย ค่าเฉลี่ยของไฟบ้านในประเทศไทยคือ 220 โวลต์ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ถ่านไฟฉายก้อนละ 2 โวลต์ สมมุตินะ ต้องใช้ถึง 110 ก้อน แล้วถ่านไฟฉายพลังงานจะหมดลงไปตอนไหนก็ไม่รู้ต้องมาคอยเปลี่ยนมันก็ลำบากนะครับ เราก็เลยใช้นะครับ นี่เลยนะครับ เต้าเสียบเสียบเข้าไปในเต้ารับที่บ้านเราเลยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงจุดนี้ครูพี่แม็กก็อยากจะบอกน้องๆนักเรียนทุกคนว่านะครับแหล่งจ่ายไฟที่พูดไปในตอนเริ่มต้น ตอนนี้มันก็อาจจะเป็นแหล่งจ่ายไฟที่อยู่ตามปลั๊กไฟในบ้านเรานั่นเองนะครับ และขอแถมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยรู้ไว้เป็นความรู้รอบตัวนะครับ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านของพวกเราเนี่ยนะครับเป็นกระแสไฟฟ้าแบบสลับครับ แต่ว่าถ่านไฟฉายที่เราใช้ในเครื่องคิดเลขนาฬิกานะครับ หรือไฟฉายเนี่ยมันเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไม่อธิบายลึกไปกว่านี้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับ อันนี้รู้ไว้คร่าวๆว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการไฟฟ้านะครับที่มีกำลังสูงหรือโวลเทจสูงหรือความต่างศักย์มากๆนะครับ เราจะนำเต้าเสียบของเราเนี่ยไปเสียบกับเต้ารับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็เคยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับครูพี่แม็กก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับอ่ะมาต่อกันเลยครับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปยังวงจรไฟฟ้า เช่นถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านี่ก็คือสิ่งที่นี่ก็คืออย่างแรกนะครับในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายครับ และนี่ก็คืออย่างที่2นะครับที่จำเป็นสำหรับวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย นั่นคือสายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า มันคือวัตถุหรือวัสดุที่เป็นสื่อกลางนะครับที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหล นั่นเราเรียกว่าตัวอะไรนะครับ เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้านั่นเอง ตัวนำ ไฟฟ้านั่นเองนะครับทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า
เข้าด้วยกัน
ครับตัวนำไฟฟ้าที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างนี้ก็เป็นพวกทองแดงเงินและก็โลหะต่างๆนะครับอะโลหะที่เราควรต้องรู้จักนะครับที่ไม่ใช่โลหะแต่ว่านะครับนำไฟฟ้าได้ก็คือไส้ดินสอหรือว่าแกรไฟต์นั่นเองนะครับส่วนน้ำต่างๆที่พวกเรานะครับเห็นเนี่ยนะครับน้ำที่ซื้อมากินเนี่ยก็นำไฟฟ้าได้ เพราะว่าในน้ำเนี่ยก็จะมีประจุไฟฟ้าอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเราคงไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับมาร่วมกับวงจรไฟฟ้าของเราเอาแค่สายไฟก่อนนะครับมาต่อกันเลย นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้าเข้ามาที่อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวอย่างที่ครูแม็กหยิบมาให้ดูเนี่ยมันมีทั้งตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้าเครื่องดูดฝุ่นโอ้โหแต่ละอย่างหนักหน่วงทั้งนั้นเลยนะครับใช้ถ่านไฟฉายได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับโอเคทีนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราจะอธิบายเขาอย่างไรมันก็คือของใช้ภายในบ้านแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะอธิบายอย่างมีหลักการนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าคือวัตถุนะครับหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้กระแสไฟฟ้านะครับและเมื่อได้รับกระแสไฟฟ้าได้รับพลังงานไฟฟ้ามาก็จะเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานรูปอื่นเช่นไปเป็นการเคลื่อนที่การหมุนของใบพัดพัดลมไปเป็นความร้อนของหม้อหุงข้าวไปทำเป็นความเย็นของตู้เย็นแล้วก็ไปทำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักเพราะว่าเป็นพลังงานที่ถูกนำมาใช้งานได้ง่ายที่สุดนั่นเองครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ถ่านไฟฉายแต่ถ่านไฟฉายในรูปนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆสังเกตจริงๆนะครับ ไม่เห็นเคยเห็นถ่านไฟฉายยี่ห้อนี้ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับนั่นเป็นเพราะว่าถ่านที่เป็นรูปแบบนี้นะครับมันมักจะถูกจัดเป็นถ่านประเภทถ่านชาร์จนั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้ประจุไฟฟ้าที่สะสมนะครับอยู่ภายในถ่านนี้จนหมดแล้วเราสามารถนำกลับไปเติมประจุใหม่หรือเรียกว่าไปรีชาร์จอีกรอบหนึ่งได้นั่นเองนะครับส่วนปริมาณกระแสไฟที่จะปล่อยออกมาเนี่ยมันก็นะครับมากน้อยเนี่ยก็จะมีเขียนกำกับเอาไว้นะครับแล้วก็บอกความต่างศักย์ด้วยว่ากี่โวลต์นะครับทีนี้สิ่งที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยพี่แม็กแนะนำนิดนึงนะครับว่าเขาเขียนเอาไว้ว่า 3,400 มิลลิแอมป์อาวเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้จะออกมามีค่าเท่านี้เสมอไปนะครับแอมป์เนี่ยไม่ได้ดู กระแสไฟฟ้าจะมากหรือน้อยเนี่ยไม่ดูที่ตัวเลข 3,400 ตรงนี้นะครับตัวเลข 3,400 ตรงนี้หมายความว่านะครับ มันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้เท่าไหร่ถ้าเกิดเราใช้งานมัน 1 ชั่วโมงโอเคนะครับต่อมาด้านนี้ก็คือเต้ารับกับเต้าเสียบนี้ดีนะครับเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่าขอพูดละเอียดนิดนึงก็คือ เต้ารับเต้าเสียบของในแต่ละประเทศเนี่ยแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดน้องๆต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันอาจจะไปเสียบกับเต้ารับของต่างประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าประเทศที่เราไปเนี่ยเป็นโซนอเมริกาโซนยุโรปหรือไปที่ญี่ปุ่นนะครับไปสิงคโปร์ก็ใช้แบบหนึ่งเราจึงมักจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่พกพาไปเที่ยวเสมอเลยนั่นก็คือ Universal นะครับเป็นหัวปลั๊กที่แบบใช้ได้แบบครอบคลุมเลยนั่นเองนะครับโอเคต่อมาก็นะครับเป็นหลอดไฟเป็นสายไฟอันนี้ก็ได้กล่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์นั่นเองครับสวิตช์กดกิ๊ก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 หรืออาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับเปิดปุ๊บวงจรปิดงงไหมเปิดไฟปุ๊บวงจรปิดไฟติดนะครับปิดปุ๊บวงจรเปิดไฟดับนะครับใครที่งงขออีกรอบนึงครับเปิดปุ๊บวงจรปิดไฟ ติดครับปิดปุ๊บวงจรขาดนะครับวงจรเปิดนะครับไฟทำไมเอ่ยไฟดับนั่นเองนะครับเรียบร้อยนี่ก็คือนะครับภาพรวมของการใช้นะครับไฟฟ้าของพวกเรานะครับไฟฟ้าเนี่ยนะครับพลังงานไฟฟ้าจะถูกส่งมาตามสายไฟครับมาที่นะครับหม้อแปลงซึ่งจะอยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับหลังจากนั้นจะส่งเข้ามาในบ้านเราบ้านเราก็ใช้ไฟฟ้าครับหลอดไฟแล้วก็จะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งกลับไปที่โรงงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการนะครับเกิดสายไฟขาดบริเวณนี้หรือขาดบริเวณนี้หรือขาดภายในบ้านเรานะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองครับผม และนี่ก็คือนะครับพื้นฐานความรู้ของวงจรไฟฟ้านะครับถ้าน้องๆคนไหนเคยประดิษฐ์อุปกรณ์ไฟฟ้าเองเล่นๆเช่นซื้อถ่านมาซื้อมอเตอร์มาซื้อสายไฟมาแล้วก็มีใบพัดเราก็อาจจะสร้างพัดลมอย่างง่ายๆซึ่งจะช่วยเป่าและทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกเย็นสบายก็ได้ความรู้เรื่องวงจรไฟฟ้าแบบพื้นฐานง่ายๆแบบนี้นะครับมันจะสามารถนำไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้มากมายนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูในครั้งถัดไปนะครับว่าเราควรต้องรู้อะไรเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับว่ากระแสไฟฟ้านั้นมีการเคลื่อนที่อย่างไรเมื่อมีการต่อสายไฟในรูปแบบต่างๆแล้วกระแสไฟฟ้าของเราจะมีพฤติกรรมประพฤติตัวอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับพบกันในครั้งหน้ากับครูแม็กและวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับรายการ aksononlearn สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education